สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆค่ะ ได้มาศึกษาธรรมะกันนะคะ แล้วก็อยากจะขอเริ่มด้วยคำว่าธรรมะก่อนนะคะ นะคะ คำว่าธรรมะไม่ใช่ภาษาไทยค่ะ ธรรมะแปลว่าสิ่งที่มีจริง แค่นี้เองค่ะ นะคะ ธรรมะแปลว่าสิ่งที่มีจริง เมื่อก่อนดิฉันก็ไม่เคยทราบเลยค่ะ ว่าแล้วทำไมอะ <laughs> แล้วทำไมต้องศึกษาหรอ มันเป็นยังไง ไม่ได้เห็นความสำคัญเลย แล้วไม่รู้เลยค่ะว่าต้องศึกษาจริงๆค่ะ นะคะ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าภาษาที่ใช้อะสิกขา ก็คือศึกษา ถ้าสมมุติว่าศึกษาก็หมายถึงเราก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าศึกษาแล้วไม่เข้าใจอ่ะก็ไม่ใช่เรียกว่าศึกษาด้วยนะคะ ค่ะ ก็เริ่มต้นก็ต้องรู้จักก่อนนะคะว่าธรรมะไม่ใช่ภาษาไทย ขอย้ำนะคะ ไม่ใช่ภาษาไทยค่ะ ในเมื่อถ้าไม่ใช่ภาษาไทยเราก็ต้องรู้ว่าแล้วมันแปลว่าอะไรหรอ มันมีความหมายยังไงนะคะ ธรรมะแปลว่าสิ่งที่มีจริง เท่านี้ค่ะ สิ่งที่มีจริง ไม่มีใครที่จะสอนได้เลยค่ะ นอกจากพระพุทธเจ้า เพราะว่าทรงตรัสรู้ธรรมะ ก็คือตรัสรู้สิ่งที่มีจริงนะคะ สิ่งที่มีจริงที่พระองค์ทรงสอนเนี่ยค่ะ ที่เราจะมักได้ยินกันก็คือ สัจธรรมค่ะ สัจจะแปลว่าความจริง ธรรมะแปลว่าสิ่งที่มีจริง สัจธรรมก็คือความจริงของสิ่งที่มีจริงค่ะนะคะ พระพุทธเจ้าทรงสอนความจริงของสิ่งที่มีจริงแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าไม่ใช่เรานะคะ ยังไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็มีเยอะค่ะที่รับรองว่าไม่เคยได้ยินเลยคำนี้ เฮ้ยไม่ใช่เราแล้วอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าปกติก็ที่เรารู้กันก็คือเกิดขึ้นมาก็ลูกเราเห็นไหมคะ สอนให้กินข้าว จับช้อน จับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเรียกแม่นะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตทุกอย่างก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว การที่จะสอนให้รู้ว่าไม่ใช่เรานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ยึดมั่นค่ะ เพราะทุกอย่างเนี่ยเพียงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยค่ะนะคะ ถ้าไม่มีสภาพที่รู้คือถ้าไม่มีชีวิต ไม่มีจิตที่เกิดขึ้นมารู้อะค่ะ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะนะคะ ไม่ใช่เราก็คือทุกอย่างเพียงเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมมาก็คือสอนความจริงของสิ่งที่มีจริงแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ถ้าไม่ใช่เราแล้วคืออะไรล่ะนะคะ ก็ต้องทรงสอนด้วยนะคะ ก็ ความรู้ย่อมดีกว่าไม่รู้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ยังคงเป็นเราอยู่นั่นแหละนะคะ แต่ฟังก็เพื่อให้รู้นะคะ จะได้ความรู้เป็นประโยชน์จริงๆค่ะนะคะ ยามที่เราต้องเจอทุกภัย ทุกคนก็ต้องเจอค่ะ หรือยามที่เราเจอสิ่งที่ดีมากมาย หลงละเริงหรือเปล่านะคะ ก็เพื่ออะไรอย่างไร แล้วถ้ามีชีวิตอยู่ก็รู้ความจริงด้วยนะคะ มาศึกษาธรรมะกันค่ะ ความจริงของชีวิตเนี่ยแหละนะคะ ก็ขอเริ่มจากคำว่าธรรมะก่อนนะคะ คือสิ่งที่มีจริง ทุกอย่างเป็นธรรมะนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ